พี่มินคะพี่มินคะกระเบื้องกับหินอ่ะมันต่างกันเหรอคะอิมนึกว่ามันเหมือนกันมาตลอดเลยลายลายก็เหมือนกันความหนาก็คล้ายๆกันมันมีข้อเท็จจริงยังไงบ้างคะ
อืมกระเบื้องกับหินมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอิมไอตัวกระเบื้องเนี่ยมันก็คือวัสดุที่แบบเราขึ้นรูปขึ้นมาเอาไปเผาไปทำเนื้อไปทำอะไรพวกนี้มาเป็นแผ่นๆเออแต่หินเนี่ยมันคือการเอาหินจากธรรมชาติเลยมาทำเออไอกระเบื้องเนี่ยปกติอ่ะเดี๋ยวพี่เทียบไปดูให้เห็นตัวอย่างอย่างเช่นตัวเนี้ย อ่ะสามอันเนี้ยลักษณะคล้ายๆกันเลย ตัวเนี้ยหินตัวเนี้ยกระเบื้องตัวเนี้ยหินตัวเนี้ยกระเบื้องเห็นไหมความต่างของมัน
ไม่เห็นเลยค่ะ
<laughs> เห็นไหมมันเหมือนกันไปหมดเลยใช่ไหมแต่มันไม่เหมือนกันนะหินเนี่ยมันมาจากธรรมชาติเลยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าหินแกรนิตเออตรงเนี้ยเขาจะมาทำหน้าจะเป็นพ่นไฟพ่นทรายยังไงก็ได้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งของมันก็คือหินเลยแต่ถ้าเป็นพวกกระเบื้องเนี่ยพวกเนี้ยเขาไปขึ้นรูปไปเข้ากรรมวิธีอะไรพวกเนี้ยมาอย่างเช่นเขาขึ้นรูปมาเป็นแบบเนี้ยอ่าเสร็จแล้วเนี่ยลองสังเกตถ้าที่ตูดของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นรอยถ้าเป็นกระเบื้องนะมันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแบบพิมพ์ของเขาอะแต่ถ้าเป็นหินเนี่ยลองสังเกตเลยอ้าวอันนี้แม่งมีว่ะเออแต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะแบบเป็นเรียบๆมาเลยอ่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหินนี่คือตัดแผ่นหินมาเลยนะแต่ดูดิลักษณะมันจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นในหินเนี่ยเราเลือกความหนาได้แต่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะตัดประมาณสองเซนอันนี้ก็คือเป็นแบบรูปแบบพิเศษหน่อยเป็นหินแบบภูเขาไฟเขาก็ตัดมาประมาณเซนหนึ่งเห็นป่ะความสูงของมันก็ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
แล้วจะบอกให้นะเทคนิคของการเลือกพวกนี้นะถ้าเราปูนะ เราพยายามเลือกให้มันเป็นวัสดุในประเภทเดียวกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนปรับระดับพื้นเนี่ยโอ้โหไส้แตกเลยวุ่นวายกันตายเลยอันนี้ระดับหนึ่ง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  ช่างจะด่าพ่อเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกโซนเลือกรูปแบบอะเลือกดีๆ
แล้วอย่างนี้พื้นหินกับพื้นกระเบื้องเนี่ยเราต้องเลือกใช้ยังไงคะ
อ่าอย่างพื้นหินกับพื้นกระเบื้องใช่ไหมเอ่อปกติแล้วเนี่ยตัวหินเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ได้หลากหลายเลยถ้าเราเห็นบ่อยๆเนี่ยปกติก็จะเป็นพวกบันไดพวกทางเดินอะไรที่ต้องการความแข็งแรงเยอะๆพวกขอบสระพวกอะไรพวกนี้เขาก็ใช้พวกหินพวกนี้แทนเออแต่ถ้าเป็นกระเบื้องเนี่ยบางทีมันมีรอยต่อมันมีความบางมันมีความเปราะของมันอยู่นะฮะรูปแบบการตัดเนี่ยบางทีไปเข้ามุมมันก็แตกมุมแตกอะไรพวกนี้มันก็จะเลือกที่มันแตกต่างกันไประหว่างประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองสังเกตดิไปเวลาไปไหนนะลองสังเกตดูตามโรงแรมตามห้างตามอะไรพวกเนี้ยถ้าโรงแรมเนี่ยเอ่อสระขอบสระอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเลือกเป็นหินกันส่วนใหญ่นะฮะหรือไม่ก็ทางเดินที่เป็นแบบทางเดินเท่ๆ texture มันอะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ รูปแบบมันก็ไม่เหมือนกันความหนามันก็ไม่เหมือนกัน การความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ลองไปเลือกใช้ดู รูปแบบที่มันต่างกันแต่ฝากทริคไว้นิดเดียวว่าเวลาจะเลือกไปปูบนอะไรพยายามเลือกเป็นวัสดุที่มันเป็นไทป์เดียวกัน ความหนาใกล้เคียงกัน มิฉะนั้นช่างจะด่า และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสถาปนิกบ้านๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ